ประกาศจังหวัดขอนแก่น เรื่องมาตรการการเฝ้าระวังป้องกัน และควบคุมโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า ตามที่นายกรัฐมนตรีโดยความเห็นชอบของคณะรัฐมนตรีได้มีการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินในทุกเขตท้องที่ทั่วราชอาณาจักรตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และต่อมาได้ขยายระยะเวลาการบังคับใช้ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินดังกล่าวออกไปเป็นคราวที่ สิบสอง จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั้น จังหวัดขอนแก่น โดยผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น โดยความเห็นชอบของคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดขอนแก่น ตามมติที่ประชุมเมื่อวันที่ สามสิบ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จึงออกคำสั่งไว้ดังนี้ ข้อที่ หนึ่ง ให้ปิดโรงเรียนหรือสถานศึกษา ประถมศึกษา อนุบาล และศูนย์พัฒนาเด็กเล็กทุกแห่งและทุกสังกัด โดยให้จัดการเรียนการสอนตามที่กระทรวงศึกษาธิการกำหนด งดจัดการเรียนการสอนที่โรงเรียน ออนไซต์ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นมานั้น ทางโรงเรียนบ้านผักหวานโนนสวาง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา ขอนแก่นเขตสอง นำโดยท่านผู้อำนวยการโรงเรียน นางณัฐนาจารุทิน ได้ประชุมคณะครูและร่วมหารือรูปแบบการจัดการเรียนการสอนในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า โดยอาศัยข้อมูลบริบทของโรงเรียนที่เป็นโรงเรียนขนาดเล็กที่มีนักเรียนจำนวน หกสิบสี่ คน มีบุคลากรในโรงเรียน สิบ คน ฐานะทางการเงินและความพร้อมของผู้ปกครองในการสนับสนุนการใช้เครื่องมือและสื่ออินเทอร์เน็ตของนักเรียนยังไม่เพียงพอ ที่ประชุมจึงได้ศึกษาการจัดการเรียนการสอนตามที่กระทรวงศึกษาธิการกำหนดไว้ จากรูปแบบการเรียนการสอนทั้ง ห้า รูปแบบ โดยเปิดโอกาสให้แต่ละโรงเรียนเลือกใช้ให้เหมาะสมกับบริบทและสถานการณ์ในแต่ละพื้นที่ มีรูปแบบการเรียนการสอน ห้า แบบ คือ หนึ่ง ออนไซต์ คือการเรียนที่โรงเรียนแบบปกติ รักษาระยะห่าง สอง ออนแอร์ เรียนทางไกล รายการโทรทัศน์ในระบบดิจิทัล ดี แอล ที วี สาม ออนไลน์ การไลฟ์สดในระบบออนไลน์ สี่ On Demand การเรียนการสอนผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ และ ห้า On Hand การจัดการเรียนการสอนด้วยการจัดส่งเอกสารไปที่บ้าน เรียนและทำด้วยตนเอง มีผู้ปกครองช่วยเหลือ หรืออาจใช้รูปแบบบูรณาการในหลายๆแบบได้ ดังนั้น ทางโรงเรียนบ้านผักหวานโนนสวาง จึงได้วิเคราะห์ข้อมูล ความพร้อม และได้กำหนดใช้รูปแบบการเรียนการสอน รูปแบบ On Hand เนื่องจากเหมาะสมกับสภาพนักเรียนที่ไม่มีความพร้อมด้านเทคโนโลยีในการเรียนรู้ โดยให้คุณครูประจำชั้นจัดทำแบบฝึกหัดต่างๆ รวบรวมใบความรู้และใบงานนำส่งให้นักเรียนทุกคนถึงที่บ้านในทุกๆวันจันทร์ของสัปดาห์ และเก็บใบงานของสัปดาห์ที่ผ่านมานำกลับมาตรวจความถูกต้อง และเก็บรวบรวมเป็นคะแนนเก็บของนักเรียนต่อไป แต่ระหว่างดำเนินการพบปัญหานักเรียนไม่เข้าใจคำชี้แจงในแบบฝึกหัด ไม่สามารถสรุปองค์ความรู้จากใบความรู้ในบางประเด็นด้วยตนเองได้ จึงทำให้ทำแบบฝึกหัดทบทวนได้ไม่สมบูรณ์ โรงเรียนจึงได้ปรับให้มีการสอนแบบบูรณาการ ให้มีการสอน on hand เป็นหลัก แต่เพิ่มเติมให้มีการสอนออนไลน์ เพื่อทบทวนบทเรียนให้นักเรียนที่มีความพร้อมด้วย ด้วยโรงเรียนบ้านผักหวานโนนสวาง เป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา และเป็นโรงเรียนคุณธรรม ในการทำงานของนักเรียนทุกๆครั้ง ทางโรงเรียนจึงมีการส่งเสริมคุณธรรมของนักเรียน โดยคุณครูจะให้แบบบันทึกอยู่บ้านสร้างบุญ เพื่อให้นักเรียนได้บันทึกความดีที่นักเรียนทำอยู่ที่บ้าน นอกเหนือจากการทำงานที่คุณครูมอบหมายให้ โดยการจดบันทึกของนักเรียนจะมีคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน คือ รู้รับผิดชอบ ประกอบจิตอาสา มีวินัยทุกเวลา เห็นคุณค่าความพอเพียง โดยจะนำคุณธรรมดังกล่าวมาเขียนกำกับบันทึกความดีด้วยทุกครั้ง และให้ผู้ปกครองของนักเรียนเป็นผู้เซ็นรับรอง นอกจากนั้นแล้ว ทางโรงเรียนยังได้ต่อยอดกิจกรรมของโรงเรียนในการเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา โดยการเล็งเห็นว่าในช่วงการแพร่ระบาดของโรคนั้น นักเรียนจะได้ใช้เวลาอยู่ที่บ้านของตัวเองเป็นส่วนใหญ่ ทางโรงเรียนจึงได้ทำโครงการสร้างสุขด้วยการปลูกผักสวนครัวอยู่ที่บ้านของนักเรียน โดยทางโรงเรียนได้รับการสนับสนุนจากองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านลาน ในการจัดซื้อผักและเมล็ดพันธุ์ผักต่างๆ เพื่อแจกให้นักเรียนนำไปปลูกร่วมกับผู้ปกครองที่บ้าน เพื่อไว้ใช้ประกอบอาหารในครัวเรือน เพื่อเป็นการประหยัดค่าใช้จ่าย และเป็นการต่อยอดการนำหลักความรู้ ศาสตร์พระราชา ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จากโรงเรียนสู่ครัวเรือนต่อไป ทางโรงเรียนบ้านผักหวานโนนสวาง ให้ความสำคัญต่อการสร้างภูมิคุ้มกันในตนเอง ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า โดยการปลูกฝังให้นักเรียนรักษาความสะอาด หมั่นล้างมือ สวมหน้ากากอนามัย ห่างไกลจากสถานที่แออัด ติดตามข่าวสารการแพร่ระบาดของโรคอยู่ตลอด ในนามของคณะครูโรงเรียนบ้านผักหวานโนนสวาง หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า จะคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้น และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าประชาชนคนไทยและคนทั่วทั้งโลกจะปลอดภัยจากโรคโควิด สิบเก้า ทุกคน